ฮัลโหลเนี่ยอ่ากลับมาอยู่กับผม Winzy มาวินอีกครั้งครับ ตอนนี้ก็มาดูอวตารใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ Bramble Bramble นะครับ มาใน ร่างของ
What's it gonna be? Claws, teeth, or stingers?
หมา ร่างผู้หญิง
<laughs> How about yes?
เนี่ยเสียงผู้หญิงนะฮะ มาดู skill กันเลยดีกว่าครับ
My tail's already twitching.
skill แรก นี่ฮะผุยเรื่องมารู้สึกจะเป็นแมลงนะ
Not ready, my dear.
ปึ๊บนี่ดูอีกรอบหนึ่งพ่นมาเป็นแมลงเนี่ยตันนะไม่มีอะไรมากท่าที่สองครับ
Yes!
นี่เอาเถาวัลย์
What is it you want from
เวลาใครมาตีก็จะมีโอกาสฮิวนะฮะ
Time to play.
แล้วก็ท่าที่สามเวลาไปตีเขาเราจะวิ่งเร็วนะครับเพื่อนร่วมทีมก็ได้ด้วยท่านี้นี่มีละอองฝน
To shreds! Run, you mice!
อืมนี่
My tail's already twitching.
นี่แล้วก็ท่าสุดท้าย อันติปั๊บ
Yes!
นี่เถาวัลย์เลีย
Take me to the action.
นี่จะดูสยิวกิ้วดีนะเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับตัว
Meow.
Bramble นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกตัวหนึ่งบ๊ายบาย